สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยไพ่เนี่ยจะเปิดเอาไว้แล้วนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะไพ่อิทธิพลใต้ไพ่นะครับเป็นไพ่เป็นอ่า Eight of Pentacles เนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะครับที่เปิดเอาไว้ทั้งหมดแล้วยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในช่วงของเดือนธันวากันนะครับอันนี้จะทำเป็น guideline ให้สำหรับทั้งเดือนธันวาเลยเนาะไม่ได้แบ่งเป็นครึ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์นี้ไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับหรือว่ากด subscribe ให้เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจจะถูกปิดกั้นในเรื่องของการมองเห็นพยายามช่วยๆกันดันด้วยนะครับจะได้ มีการดันอัลกอริทึมของ YouTube ให้ขึ้นไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับจะได้เป็นการบอกต่อเนาะ แล้วก็ฝากบอกอีกนิดนึงว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านให้แบบโดยพื้นรวมนะครับ general reading นะครับเป็นการอ่านโดยแบบพื้นฐานธรรมดาให้กับบุคคลทั่วไปสำหรับชาวเมษและคณะเมษเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงอะไรที่แม่นสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวคุณได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินทิ้งไว้ตรงนี้นะครับไม่ต้องจำใส่ใจเนาะเลือกแต่สิ่งดีๆที่ไพ่บอกนำไปปรับประยุกต์ใช้หรือนำแต่พลังงานด้านบวกไปพัฒนากับตัวคุณเองก็ได้นะครับและถ้าเกิดใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวมากขึ้นนะครับหรือความแม่นยำต้องดูดวงส่วนตัวกับ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นมาหมดแล้วในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีการปลดปล่อยพลังงานในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันได้สะสมมาในอดีตหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีความโล่งใจมากขึ้นบางทีคุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในช่วงของอดีตที่ผ่านมามันจะทำให้ตัวคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้ลงตัวมากขึ้นจากไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองอาจจะเหมือนมีปัญหามีอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมามันทำให้ตัวคุณมีความ ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่ามีความวิตกความกังวลอยู่ในสถานการณ์กับ เอ่อที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือว่ามีลักษณะของการมีกินแหนงแคลงใจกันกับคนในที่ทำงาน หรือในลักษณะของการงานนะครับ ที่มันมีปัญหามีอุปสรรคที่ต้องปรับปรุง ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ อะไรทำนองเนี้ย คุณจะสามารถ มีการที่แบบสามารถผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้ หรือบางทีการงานของคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการงานที่มี งานสุมนะครับเกินไป มีงานที่มาตกอยู่ที่เรามากเกินไป มีในเรื่องของการงานที่อาจจะแบบต้องไปรับผิดชอบไปแก้ไขไปทำงานสิ่งต่างๆ มีการแข่งขันกันในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะมีคู่แข่งขันที่เข้ามากับตัวเรา แล้วก็ทำให้เรากับเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกัน หรือการทำงานที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดบางทีเขากับเราอาจจะมองกันคนละมุมมองกันนะนะครับ มันเลยทำให้ความรู้สึกของเรากับเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ไม่ค่อยถูกชะตากัน หรืออาจจะมีปัญหาในลักษณะของการงานที่เรากับเขาอาจจะมีในเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับในเรื่องของความไม่ ไม่เท่าเทียมบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะอิทธิพลของไพ่ห้าไม้คือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของความที่บอกว่าบางทีอาจจะดูในลักษณะของความที่มันเหมือนไม่เท่ากัน หรือในความไม่เท่าเทียมในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็น The Emperor ใช่ไหมครับ แล้วก็มีไพ่ Page of Swords เกิดขึ้นแบบนี้ มันเป็นลักษณะของความที่คนหนึ่งเป็นแค่ผู้น้อย คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นลักษณะของความที่เราอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างของการงานอย่างเต็มที่ อย่างเต็มประสิทธิภาพถูกไหมครับ เราหวังว่าเราจะได้ในลักษณะของการที่อยากจะทำผลงานที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ในเรื่องของสิ่งที่เราแบบ เอ่อทำไว้แล้วมันมีการเจริญเติบโตไปข้างหน้าอย่างอย่างดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ แต่มันมีคนบางคนที่อาจจะแบบเข้ามามีอิทธิพลนะครับ หรือว่ามาใช้ในเรื่องของการที่ คือเป็นต่อกับเรามากกว่าประมาณนี้ เพราะว่าเป็นมามาเป็นคู่แข่งขันกับเราก็ได้นะครับ หรือมามีผลงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่โดดเด่นเกินเรา เพราะว่าตามจริงเราอาจจะ top top อยู่ในบริษัทนี้ใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆมีคนแบบมามืดมาอะไรประมาณนี้ทำให้เขาสามารถที่จะแซงเราได้ แล้วก็ทำให้เรากับเขาเนี่ยมีช่องว่างระหว่างกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ามีไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เป็นลักษณะของ The Emperor ใช่ไหมครับ The Emperor เนี่ยเป็น แบบคนที่มีตำแหน่งสายงานที่อยู่สูงกว่าเรา ส่วนเราอาจจะเป็นแค่เด็กถือดาบ ก็หมายถึงว่าจริงๆเราก็คงจะต้องทำตามหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆ แต่เขากลับมาใช้อิทธิพลที่เหนือกว่าเรา มันเลยทำให้ตัวเราอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความคิดต่างๆที่มันดูสวนทางกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการเหมือน ไม่เข้าใจกันแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ มีปัญหากันอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มของการที่ ไม่อยากจะพูดว่าเล่นเส้นเล่นสายหรืออะไรประมาณนี้เนาะหรือมีคนอื่นหนุนหลังเขาอยู่อะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ตัวเรานะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคในเรื่องของ mindset ของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีความหงุดหงิดใจนะครับหรือมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ้างแต่โดยรวมมันก็ไม่ได้แย่ไปเสมอไปนะครับเพราะว่าเด็กถือดาบมันก็คงเป็นอารมณ์แค่หงุดหงิดใจที่เราอาจจะแบบไม่สามารถที่จะทัดเทียมกับเขาในความแบบเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันควรจะได้เหมือนเหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่เหมือนเขาใช้อภิสิทธิ์มากกว่าตัวเราที่เป็นอยู่เราอาจจะไต่เต้าจากความสำเร็จของเราไปทีละขั้นตอนแต่เขาอะใช้วิธีลัดขั้นตอนหรืออะไรทำนองเนี่ยทำให้เราอาจจะแบบมีปัญหาแล้วก็มี mindset ที่ติดลบกับในเรื่องของ ผู้ร่วมงานหรือว่าเป็นคนที่มาตีเสมอเราแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันมันเกิดไพ่ห้าไม้กับในเรื่องของความคิดอย่างนี้แหละประมาณนี้แต่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่คุณอาจจะเจอแบบนี้แต่อีกรูปแบบหนึ่งแปลว่าคุณอาจจะต้องไปสู้รบปรบมือกับคนในองค์กรบางทีแล้วเราอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างแข็งกับตัวเราหรือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบต้อง พยายาม สะกดข่มและ control กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองเรารู้สึกเหมือนว่าเขามาจุกจิกกวนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะมาขัดแข้งขัดขาเราบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นแบบศัตรูที่เขาจะมาทำร้ายเราขนาดนั้นแต่มันเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับจุกจิกในเรื่องของการทำงานหรือจุกจิกในเรื่องขององค์กรบางทีเราอาจจะมีปัญหากับองค์กรในองค์กรเดียวกันแต่คนละแผนกก็ได้เราอาจจะมีปัญหามีปากเสียงกันบ้างในเรื่องของแผนกอื่นที่อาจจะเข้ามามีบทบาทกับ แผนกของเราทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็มีปัญหากับแผนกงานนั้นก็ได้เช่นกันหรืออาจจะเป็นในเรื่องของบริวารก็ได้นะครับเพราะว่าเด็กถือดาบคือบริวารอาจจะเหมือนต่อต้านเราหัวแข็งเรากับเรานะครับแล้วก็ไม่ค่อยฟังเราประมาณนี้แต่ ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนมันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้นะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ามี judgment มาเป็นตัวตนของตัวคุณแล้วสามารถที่จะแก้ไขหรือปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้ถ้าเขาเล่นตุกติกเขาเล่นนอกเกมบางทีเขาอาจจะแพ้ภัยตัวเองไปก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของ judgment หมายถึงในลักษณะของการที่เป็นไพ่เวรกรรม ไพ่ของการรับกรรมไพ่ของการที่จะต้องแบบเออเคลียร์ปัญหา ต่างๆแต่ก็เคลียร์ปัญหาได้นะอืมจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้นะครับแล้วยังมีไพ่ The Magician ด้วยดังนั้นน่ะคุณติดอาวุธน่ะเหมือนเสือติดปีกนะครับชาวเมษเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ตัวตนของตัวเราเองได้เราอะมีศักยภาพเราไม่ได้เล่นเส้นเล่นสายเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นแบบก้าวกระโดดเกินไปเราไปทีละสเต็ปเราใช้ในเรื่องของ power energy ของตัวเราเองทั้งหมดนะครับมันก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ส่วน judgment ก็หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคของคู่แข่งขันของตัวคุณนะครับจากห้าไม้เนี่ยมันจะค่อยๆเคลียร์ไปแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาชนะเขาได้หรือสามารถที่จะเหมือนแบบแซงเขาไปได้เนาะในที่สุดเนี่ยคุณจะสามารถปลดเปลื้องตรงนี้ได้สำหรับในเรื่องการงานเนาะปัญหาที่คุณวิตกกังวลเนี่ยไพ่สรุปได้เป็นไพ่เดอะสตาร์แปลว่าคุณจะมีความหวังใหม่ที่ดีหรือมีโอกาสที่จะทำผลงานให้กับ บุคคลอื่นได้รับรู้ได้หัวหัวหน้างานนะครับให้หัวหน้างานเขารับรู้หรือสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาเพราะเดอะสตาร์หมายถึงแสงสว่างหมายถึงแบบ เขามองออกแหละว่าใครคือตัวจริงประมาณนี้นะครับแล้วเราจะได้ในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงได้จากไพ่สี่ไม้นั่นเองสี่ไม้หมายถึงความมั่นคงแปลว่าสิ่งที่มันไม่มั่นคงในอดีตเนี่ยมันจะกลับมามั่นคงเหมือนเดิมเราก็จะสามารถที่จะเติบโตในสายงานของเรามากขึ้นบางทีเราอาจจะยังกลายเป็นตัวท็อปขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะไพ่ The Emperor ตรงนี้คือมีโอกาสที่จะเป็นตัวคุณได้ด้วยนะหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเพราะเราสามารถที่จะโชว์ผลงานของตัวเราเองได้พิสูจน์แล้วว่าเราเก่งจริงเราสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นของเรานั้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นชาวเมษมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งและได้โชว์ศักยภาพในเรื่องของผลงานที่ดีนะครับแล้วก็มีคนคอยสนับสนุนและส่งเสริมมีในเรื่องของพันธมิตรที่ดีนะครับมีอิทธิพลของไพ่สามถ้วยคือมีการเฉลิมฉลองเพราะคุณอาจจะได้ตำแหน่งงานนะครับที่เกิดความมั่นคงมากขึ้นหรือได้ในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงที่สามารถที่จะแบบเลื่อนขั้นได้นะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมบางทีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้คุณอาจจะออกสังคมมากขึ้นไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับเพราะว่ามันเป็นเดือนที่เป็นส่งท้ายปีเก่าเราอาจจะมีการออกสังคมมีการสังสรรค์มีแนวโน้มของการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นจากไพ่สามถ้วยนั่นเองแปลว่าคุณจะมีสิ่งที่มี อะไรที่มันเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาอาจจะเป็นตำแหน่งที่คุณได้เลื่อนขั้นก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับการเงินของตัวคุณเนี่ยได้ไพ่สี่เหรียญ การลงทุนของคุณคุณอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าขยับที่จะลงทุนมากเท่าไหร่ ตอนนี้รายได้ของคุณเนี่ยอาจจะแบบยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่เป็นการลักษณะของการที่คุณจะเก็บเก่งในช่วงนี้อาจจะมีการแบบเก็บเงินเก่งมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ค่อยใช้เงินเท่าไหร่ อยากจะ make money มากขึ้น เพราะอิทธิพลใต้ไพ่บอกว่าเป็นไพ่แปดเหรียญนั่นเองแปดเหรียญหมายถึงคุณจะขยันขันแข็งมากๆกับการทำงาน เพื่อที่จะ เก็บหอมรอมริบนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปสร้างอนาคต สร้างในเรื่องของรูปแบบ ในเรื่องของอสังหานะครับ ในเรื่องของการซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้ออสังหา ซื้อในอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นแบบ ใหญ่ๆโตๆอ่ะเนาะ เพื่อความมั่นคงของชีวิตของคุณประมาณนี้ เพราะว่าไพ่ Eight of Pentacles คือการซื้อหลักทรัพย์ การได้ในลักษณะของการที่ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ หรือว่าเป็นการซื้ออะไรที่มันเป็นใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงปลายปี หรือคุณอาจจะได้โบนัสนะครับ ได้เงินเดือนที่ปรับฐานเงินเดือนที่สูงขึ้น ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าอิทธิพลของ Eight of Pentacles คือ แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้ในเรื่องของเงินก้อนนะครับ บางคนอาจจะได้โบนัสปลายปีก้อนใหญ่เลยทีเดียว ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่หนึ่งเหรียญปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ก็แปลว่าการเงินของคุณน่ะดีมากๆเลย เพราะคุณกำลังขยัน make money นะครับ เพราะจิตใต้สำนึกคือคุณอยากจะเก็บเงินเยอะๆ อยากจะมีเงินเยอะๆมากขึ้น ตอนนี้คุณจะเก็บเก่งมาก ไม่ค่อยไม่ค่อยจะชอบใช้เงินเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างดีนะ เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวเมษลัคนาเมษนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนงานเพราะเจอปัญหาอุปสรรคที่มันเป็นในเรื่องของคนทำงานเนี่ย มีโอกาสจะเปลี่ยนงานได้สำเร็จนะครับ เพราะว่ามีไพ่สี่ไม้ แปลว่าอาจจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆจากคนอื่น แล้ว judgment ก็หมายถึงว่าได้งานแบบกระทันหันเข้ามา อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้กะเกณฑ์เอาไว้แต่อยู่ๆก็มีคนเรียกตัวเข้ามา เราเคยสมัครร่อนใบสมัครไว้นานแล้ว แต่กลับได้ตรงนี้ หรือมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือคุณ ลักษณะของการหางานช่วยคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูโชคลาภสำหรับชาวเมษกันบ้าง ว่าจะมี โชคลาภยังไงบ้างนะครับ เลขเด่นนำโชคยังไงบ้าง ขอไพ่ให้กับชาวเมษและคณะเมษด้วยนะครับสำหรับโชคลาภเนาะ โชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกนะครับ ได้ Devil ยังไม่ต้องกังวลนะครับ Devil ไม่ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น วงล้อแห่งโชคลาภนะครับ แล้วก็ไพ่สองดาบ อิทธิพลของไพ่นะครับ บ่งบอกขึ้นมาว่าชาว เมษลัคนาเมษนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่คุณอาจจะมีความสองจิตสองใจนะว่าเราควรจะเสี่ยงโชคดีไหมกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นเพราะตอนนี้คุณกำลังขยันคุณอยากจะเก็บเงินอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะได้เงินก้อนใหญ่แบบนี้ใช่ไหมครับมีโอกาสที่คุณจะถูกรางวัลนะเพราะว่าอิทธิพลของ Wheel of Fortune มา Wheel of Fortune เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลเหมือนกันมีโอกาสที่จะได้ลาภลอยมีโอกาสได้ลาภแบบฟลุกๆโดยเฉพาะลาภของการเสี่ยง อิทธิพลของไพ่ Devil เนี่ยบางทีอาจจะดูว่ามันเป็นการสูญเสียถูกไหมครับแต่จริงๆ Devil เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่คุณเองอาจจะได้ลาภจากความเสี่ยงก็ได้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Devil มาพร้อมกับไพ่ดีแปลว่าคุณจะได้ลาภลอยนะครับแบบฟลุกๆและก็มาแบบ มาแบบไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวหรือมาในรูปแบบของความเสี่ยงได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงไพ่จะบอกว่าคุณสามารถเสี่ยงได้นะครับแต่คุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันต้องบริหารความเสี่ยงให้ได้เพราะความเสี่ยงของทุกๆคนมีไม่เท่ากันนะครับบางทีคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ก็จริงแต่ว่าเราต้องเสี่ยงให้ถูกต้องเสี่ยงให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับถ้าเอาเงินไปซื้อในลักษณะของกองทุนคริปโตหรือว่าในเรื่องของหุ้นอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการงอกเงยในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของรายได้ต่างๆที่เสี่ยงน้อยลงหน่อยแต่ถ้าจะเสี่ยงโชคในลักษณะของการซื้อเลขท้ายต่างๆหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ราศีเมษลัคนาเมษนะครับเลขเด่นนำโชคของคุณคือเลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขแปดนะครับมีโอกาสที่จะเป็นเลขท้ายของตัวคุณที่อาจจะเป็นเลขนำโชคให้สำหรับตัวคุณศูนย์ สอง แปดหรือนำไปกลับเลขก็ได้เหมือนกันนะครับเลขที่คุณจะได้มาเนี่ยจะได้แบบฟลุกๆแล้วก็ได้มาจากความเสี่ยงได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ลองดูในเรื่องของสัญชาตญาณแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับเอาแค่แบบหอมปากหอมคอไม่ต้องเอาแบบเยอะจนเกินไปเพราะไม่งั้นบางทีแล้วเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนแบบมีการขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งนะถึงแม้เราจะดูไพ่เนี่ยแต่มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันเป็นแค่ดวงโดยรวมมีโอกาสถูกมีโอกาสเสี่ยงได้แต่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ